ครับสวัสดีครับ ก็วันนี้เรามาพบกันนะครับ อีกหนึ่งอาการเครื่องตัวนี้นะครับ เป็น iPad Air สี่ โมเดลเครื่องนะครับ เอ สองสามหนึ่งหก ตัวเครื่องมีอาการนะครับ เปิดไม่ติด กดเปิดยังไงก็เปิดไม่ติดนะครับ เสียบสายชาร์จไม่มีการตอบสนองใดๆทั้งสิ้น อาการแบบนี้ส่วนใหญ่เกิดจากเมนบอร์ดมีปัญหาได้นะครับ หรือว่าเมนบอร์ดช็อต เดี๋ยวเราไปดูกันระหว่างการแกะเครื่องนะครับ อันนี้ทางร้านกำลังทำการแกะตัวหน้าจอออกมานะครับ เพื่อจะนำเมนบอร์ดออกมาทำการตรวจเช็ค โดยทางร้านนะครับจะเป็นการนะครับแกะด้วยความร้อนนะครับ ความร้อนที่เหมาะสมนะครับของเตาล่างนะครับ หน้าจอหรือว่าบอร์ดจะไม่เสียหายเพิ่ม หลังจากนั้นนะครับทำการเช็คนะครับการกินกระแสพบว่าตัวเมนบอร์ดช็อต ส่องกล้องอินฟราเรดนะครับพบว่า ไอ ซี Power ค่อนข้างร้อน แบบนี้มีโอกาส ไอ ซี Power อาจจะเสียได้นะครับ หลังจากนั้นทำการยก ไอ ซี Power เม็ดเดิมเพื่อจะทำการเปลี่ยน ไอ ซี Power เม็ดใหม่ หลังจากยก ไอ ซี Power ออกมาเรียบร้อยแล้วทำการซับตะกั่วเดิมนะครับบนเมนบอร์ด หลังจากทำการ ซับเรียบร้อยทำการวัดนะครับ พบว่าบอร์ดหายช็อตแล้วทำการวาง power เม็ดใหม่ลงไป หลังจากซ่อมเมนบอร์ดเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการประกอบเครื่องนะครับ กลับทุกจุดเหมือนเดิม ไขน็อตกลับนะครับ ปิดซิงครอบ อ่านี้ทำการไขน็อตอยู่นะครับ แล้วก็ติดวอยของทางร้านนะครับ เครื่องทุกเครื่องที่ซ่อมกับทางร้านไปจะมีการรับประกัน ใส่กาวนะครับ เพื่อติดนะครับ ให้หน้าจอแนบสนิทกับตัวบอดี้ที่สุดนะครับ อ่าเราซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรามาลอง test กันดูนะครับ ตอนนี้เครื่องเปิดติดปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติกล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้ เพิ่มลดเสียงใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม Wi-Fi เจอบลูทูธได้ ระบบเสียงมี สแกนลายนิ้วมือได้เหมือนเดิม ก็ถ้าลูกค้านะครับมีอาการลักษณะประมาณนี้นะครับ สนใจก็สามารถติดต่อทางร้านได้เลยนะครับยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจด้วย สวัสดีครับ โอเค